สวัสดีวันศุกร์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่รงเรืองในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ชัยบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามโดยเร็วพันชงทุกท่านทุกประการเทอนสิทธิกิจจังสิทธิกรรมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะรถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิน